กินข้าวนำกันพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่มะกอกนะคะ แกงหน่อไม้ส้ม มีแต่อาหารอีสานบ้านเฮาทั้งนั้น แกงเห็ดขอน ใส่บักอือจ้ะ ไข่ต้มก็มี โอ้ย เพิ่นสิถ่ายไข่ต้ม ผักก็บ่อึดบ่อยาก ผักแอมพี่น้อง มากินข้าวบ้านๆ แบบบ้านๆ ด้วยกันนะคะ ไม่เห็นตัวกุ้ง
เอาหักเขานี่แหละ เอาโต๊ะ เจ้าก็แล้วกัน ลุย
ซ้ายกับมีดค่ะ
ทุกเทื่อก็คือจั่งพาหลานมาเล่นบ้านเน็ตอยู่
กินนั่นเขาสองมื้อแล้ว มาจ้ะ
มาเช้าๆ มาทานก๋วยจั๊บญวนกันจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บญวน เส้นแบบโบราณนะคะ จะเส้นใหญ่กว่าที่เขาทำกันปัจจุบัน ใครบางคนก็ชอบเส้นแบบสมัยเก่านะคะ นี่เขาต้มมา เดี๋ยวตักเส้นให้ดู เส้นแบบโบราณนะคะ ทำกินง่ายๆ จ้ะ ก๋วยจั๊บญวนนะจ๊ะ มาจ้ะ มาจ้ะ อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มหนืด เราก็ใส่หมูสับ ก๋วยจั๊บญวน เส้นใหญ่ เส้นแบบโบราณ ใส่หมูยอหมูสับจ้ะ อร่อยมาก มาทานกันจ้า ปลาส้มทอด อีกเมนูหนึ่งที่เราชอบทำกิน ทำกินแบบง่ายๆ แล้วก็อร่อย แล้วก็ใส่หอมเจียวพริกทอดลงไป ทำให้กลิ่นของปลาส้มนี้จะหอมยิ่งขึ้นจ้ะ ใช้เวลาแค่นิดเดียวก็ได้อาหารอร่อยแล้วจ้า มา แกงเผ็ดเห็ดเผาะ รอบแรกของปีนะคะ เห็ดเผาะเก็บมาใหม่ๆจ้ะ แกงเลยทีเดียว โอ้ย จะเป็นเจ้ามืดมัวแท้เนาะ <laughs> แกงใหม่ๆพี่น้อง มาซดนำกัน แกงเผ็ดเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะหนังค่ะ ใส่ฟักใส่ไอ้เนี่ย ใส่เนื้อไก่นะคะวันนี้ แกงเผ็ดเห็ดเผาะมาค่ะ มาค่ะ อร่อยอร่อย ยัมมี่ยัมมี่ โอ้ย โอ้ย ราดกับข้าวเจ้าด้วยเนาะ เดี๋ยวไปหุงข้าวก่อนนะคะ แกงเผ็ดเห็ดเผาะของเรา มาพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้งหวาน ใส่เห็ดผึ้งแดง ซดนำกันแซ่บๆ ควันกุยๆจ้ะ แกงเห็ดนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ ใส่เห็ดผึ้งแดงเนาะนี่ ดอกเห็ดผึ้งแดง แกงแล้วเพิ่นก็จะออกสีขาวๆแนวนี้จ้ะ แต่เห็ดผึ้งหวานสียังคงเดิม นี่เห็ดผึ้งแดงเห็นไหมคะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ แกงเห็ดครั้งแรกของปีนะคะ มาพี่น้องจ๋า มากินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ อาหารเกิดเด้อจ้ะ ป่นปลานิลจ้ะ ป่นปลา ป่นต่างแจ่วเนาะ ก็มีดอกข่า ดอกข่าแล้วก็ผักกะเดาที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ ผักสะเดา เราก็เอามาละลายแล้วก็เอามาลวกอีกทีหนึ่ง เก็บไว้กินกับป่นยามที่เราอยากกินนี่ นางเอกของเราวันนี้ก็คือ เห็ดเผาะ นึ่งเห็ดเผาะ แล้วก็นึ่งเห็ดระโงกเนาะจ้ะ ก็ตำแจ่วต่างป่นไปนำ ตำแบบว่าให้มันคือแจ่วคือป่นแหน่ มีเนื้อปลานิดนึงเนาะจ้ะ ก็กินกับนี่ ข้าวเหนียวแดงของเรานะคะ นึ่งใหม่ๆยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ข้าวเหนียวแดง ก็มากินกับป่น กับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังเด้อจ้ะนี่ เผาะหนัง อร่อยมากๆ มาจ้ะพี่น้อง ลงมือเลยค่ะ มาพี่น้องลงมือ จ้ำป่น เห็ดละโงก อื้อหือ หวานจ่วยๆ พี่น้อง เห็ดเผาะ อื้อหือ ผักกะเดา ผักสะเดาพร้อม น้องเอ้ย มา มา มากินนำกัน